สวยทั้งหลังมาสามชั้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอีกแล้ว
เสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะครับผม พักบ้างอะไรบ้างเด้อพี่น้องเด้อมามาพาไปเที่ยวพาเบิ้งสาวๆข้างหลัง เที่ยวไหนกันจ้า
สวัสดีค่ะ
เที่ยวใส่ปริญญา
น่านค่ะ
น่านครับผมพาชมบรรยากาศ
ในน่านค่ะ น่าน
ถนนน่านนะครับ
น่าน
ไปไปชมบรรยากาศกันครับ พี่น้องเราเข้าจังหวัดน่านกันแล้วนะคร
นี่ไงัวัดภูมินทร์ที่พี่บอกว่ากระซิบรักอ่ะ
บ
อย่างนี้เหรอ
ดอยเสมอดาว
ฮะ
จังหวัดน่านกันแล้วคร
ไม่มันจะมีวัดภู
ไม่
ับ
มินทร์ไงป้ายบอกทาง
มีเขาที่ท่องเที่ยวเขา
สวัสดีครับ
อ๋อประตูสู่หน้า
ตอนนี้เรามา เข้าเขตจังหวัดน่านกันแล้วครับ ตัวดัมซิ่งพาเลาะ มาผ่อนคลายครับผม พาพี่น้องมาผ่อนคลายด้วยกันครับ ทางลงเขายาวๆ นี่พี่น้อง
เนาะตรงนี้แบบแบบ
มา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  วันนี้เสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะพามาไก่นะครับ มาผ่อนคลายชีวิตบ้าง มันไปเที่ยวน่านพี่น้อง พาชมบรรยากาศถนน หมายเลขอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ตอนนี้เบิ่งเขาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวตัดภาพสวยๆไปพี่น้องชมครับผมให้ เอฟ ซี เสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะได้เบิ่งกัน ตอนนี้เริ่มวินแล้วครับผมเริ่มวินแล้ว เขาเขาเขา เขาเขา เขาพี่น้องเขา พามาดูเขาพี่น้องเขา ถนนเส้นนี้เส้นล้องกวางจะขึ้นไปน่านเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นไงครับเหมือนเลสซิ่งเลยเข้าโค้งทีวิววิวพี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งนะครับพา เอฟ ซี มาเที่ยวมาเนี่ยอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้เสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะน้ำเด้อครับเด้อ นี่ที่ห้างแล้วครับพี่น้อง โอ้ยจวดจวดเข้าโค้งเร็วๆหน่อยสิ เอ
แค่นั้นบอกว่าที่เฝ้าไป
อ
เออ
ใส่ มันละเงืดไหล
โอ้
โอ้ยสวยอ่ะ
เออแล้วเนี่ย
เบาเบาเบาได้เบาเบาได้เบาทิศเบาเออ
นี่ถนนหมายเลขสามวันไหน
ยังไม่ใช่
ยังไม่ใช่ครับดูโค้งครับดูโค้ง
ยัง
นี่ครับพี่น้องเขาโค้ง อือหือเป็นไงครับ โค้งสวยๆครับ
คิดถึงแต่เขา
คิดถึงเขาเลยมาหาเขา
คิดถึงเขา น้อง จวดโอ้โหเข้าโค้งเต็มที่เลยครับ พี่น้องเบิ้งแล้ว จะเข้าโค้งน้ำเสียวน้ำสิงเด้อ เออ
โน่นฝนมาอย่างเงี้ยมั้ย
จะเข้าโค้งน้ำเสียวน้ำสิงเด้อ นี่เสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพามาเข้าโค้งครับผม เออ ลงแล้วไปเข้าโค้งต่อ
ปิดรอ
นี่เขาน่านพี่น้อง ข้างหน้าเป็นเขาน่านครับผม นี่เขาจังหวัดน่าน ขึ้นมาทางนี้จะมีต้นสักทองสวยๆ นี่มีข้าวโพดงามๆของชาวบ้านปลูกไว้ นี่เราก็เข้าโค้งไปก่อนตรงนี้ พามาชมถนนสวยๆทางภาค
ถ้าเป็นสวนเลนมันก็ไม่น่ากลัวเนาะถ้าเป็นสวนเลนน่ะน่ากลัว
ทางภาคเหนือ เข้าโค้งอ๋อเข้าโค้งอ๋อเข้าโค้งอ๋อ
โควิดมี
นี่ข้าวโพดครับผม ข้าวโพดข้าวโพดสวยๆริมถนนข้างทาง นี่พี่น้อง
นะ
ครับ คลิปนี้ พามาน่านครับผม
อาพี่นะดอยอย่างเงี้ยแกจะปลูกลำไยปลูกลิ้นจี่
ดูเขาโอ้
แล้วแล้วใต้ดอยอะแกไปปลูกข้าว
เขาน่าน เขาสูงๆเนี่ยเราจะไปนู่นนะครับ
แล้วมันเป็นเป็นเป็นก็เป็นชื่อภาษาลาวหรือว่าเป็นภาษาเขมร
เราจะไปนู่นแหละ
อะไร
วัดเมื่อกี้เนี่ย
นี่เห็น
ป่าภาษาเหนือดิ
ป่าหัวป่าหัวโล้นนี่ไหมพี่น้องนั่นเขาปลูกข้าวโพดครับผม
ภาษาเหนือวะ
ข้าวโพดเด้อพุ่นเด้อข้าวโพด
เมื่อกี้ลงไปปั๊มเพิ่นบอกกระเจ้าละเด้อ
มามาฝั่งนี้ก็อู้กำเมืองกันแล้วครับ มาฝั่งนี้เขามาเหนือกันก็มาอู้กำเมือง เบาได้เบาเบาได้เบา เบาได้เบา
เหมือนนายคนเบาได้วะ
โซเฟอร์โซเฟอร์ของเราก็ตีนนักหนักครับ
อันนั้น อันนั้นก็บอกให้เหยียบเขาโค้งก็บอกไม่ว่าดีก็เบาเบาอยู่
นี่สวย
ใช่ครับ
วิวเริ่มสวยขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ดอกสัก
ดอกสักหวานๆข้าวโพดหอมๆกินเกลียน
เคยกินและบ่ เคยกินต้นซักและบ่
น้อง นี่ดูวิวดูวิวเขาครับ
วิวนี่สวยเออ
ดูวิวเขาเราก็เข้าโค้งไปสิครับท่านรออะไร ดูดอกสักครับโอ้ดอกสักสวยมากเลย
โคตรลงเราก็บอกยายมีไปเมือง
เอฟซี ดูนี่ข้าวโพดข้าวโพด เอฟ ซี เอฟ ซี อย่าลายตาเด้อ อ่าเข้าโค้งอืม
ว่าจะกินน้ำเขาหมดแล้วเหรอ
สวยมากเลยครับ นี่จะเป็น ร่องกวางน่าน แคร่น่านก็ได้ร่องกวางน่านก็ได้ นี่ถนน สร้างเสร็จหมดแล้วครับเป็นคอนกรีต คอนกรีตเสริมใยเหล็กตลอดเส้นทางเลยพี่น้องวิ่งดีมากเลยถนนเส้นนี้
ทางดี ใช้ความเร็วได้
ใช้ความเร็วได้พอประมาณครับนี่วิ่งมาประมาณสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เราวิ่งบนเขาจะวิ่งความเร็วสูงนะพี่น้องเด้อใช้ความเร็วเบาๆ อันนี้ผมรีนะเนี่ย รีสด <laughs> อียะ รีสดนะเนี่ย ฟังเสียงรถพี่น้องเอ้ยเขาโค้ง เสียงโอน้ำซิงพาเลาะเลาะคักๆมานี่
หลอกเขา
เลาะเขาครับผม เยอะ เป็นไงวิวพี่น้องเห็นวิวไหม ยอดครับผม อันนี้จะมี เขาครับ มีเขามีขึ้นเขาลงเขา เยอะมาก แต่ถนนเส้นถนนหนทางดีครับ ใช้งานก็ เข้าเข้าโค้งดีมากถ้ามีมอไซค์บิ๊กไบค์นี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับ
ดีมากเลยแหละ
เข้าเข้าติดดินอ่ะ เลยพี่น้อง เสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งลืมมามาขี่ครับวันนี้มา กระบะ ไม่ได้เอามอไซค์มา แล้วเราก็เข้าโค้งบนบนห้องเก๋งไปเลย
มันกระบะตั้งกี่เนาะ
นะ สุดยอดจวดพี่น้องจวดน้อง